ไก่ต้มน้ำปลาไก่ต้มโคกครับผม แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับผม มามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งใหม่ๆครับผม อืมจะแซ่บแต่พี่น้องชิมน้ำจิ้มก่อน หลุดออกมาเลย กุยเอา แก้ว มันดีขนาดพี่น้อง เปื่อยๆนุ่มๆ ไว้แห้งสุดท้าย ปาดโถ สีออกว่าเป็นจังสีเลยนะครับผม หนังตอกหนังก่อน สดอร่อยนะพี่น้องเลย ต้มเองนะครับ น้ำซุปก็นัวดีขนาด ตุ๋ยแก้วบ่ขึ้นตักลาดเอา โอ้ยมอนคอดีขนาด อืม มองได้ดีพี่น้อง เอากรอบๆนี่แหละ ปีกกรอบๆนี่นะครับผม มาแหนพี่น้องมา กรอบดีครับ อืม เอ็นเกี่ยวพี่น้อง เอ็นสวรรค์นะครับ บางคนก็เอิ้นเอ็นแก้วบางคนก็เอิ้นเอ็นสวรรค์ ตุ้ยเข้าไปกับแก้วบัด กรอบกรุบ เรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับเมนูไก่ต้มโคกต้มน้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซดน้ำซุปรองคอแซ่บๆครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเล็กด้วยครับผมฝากเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วยเนาะครับพี่น้อง มื้อหน้าสิมีหยังมาสู่กินแซ่บๆครับผมก็รอติดตามรับชมนะครับมื้อนี้เสียลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม